อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแตง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูบเทียนดอกไม้บายสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกลานวังอึ้งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฝงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยรวย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกลานวังอึ้งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฝงกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางผู้กล่าวขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี รูปโฉมอันงดงามผู้เปี่ยมลำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดีจนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนานลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายถวยไทยเทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพรมาลัยก่อนพร้อมดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลัง ยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใดที่ผูกจองคนทางพองต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วนะ กราบวันพาปู่ย่าคำเมืองกราบวันพาปู่ย่าคำเมืองลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาลช่วยทีมีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่ซุ้มจินเย็นให้ลูกหลานอยู่ซุ้มจินเย็นตำนานเล่ากล่าวมาลูกศรัทธาขอสร้างความดี ได้เห็นเพื่อเป็นสักขีลูกหลานมีบุญได้มาเจอลูกหลานมีบุญได้มาเจอขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนวายทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี
ค่ะคารวะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะไหมบ่แม่สาธุสาธุค่ะ ค่ะ เอามาถ่ายรูปกันแม่ แม่เอาหน้าพาออก <laughs> ค่ะ ค่ะค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีคุณแม่ขึ้นทอด <laughs> จ้าจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ มีแต่พี่แต่น้องมีแต่ลูกแต่หลาน ค่ะ FC สายบุญสุขุสุขคนนะคะ บัดนี้มาถ่ายรูปสักวันจะไปขึ้นเวที รอเด้อค่ะเด้ออาจารย์สมจิตบ่อทองสาธิตทองจันทร์มาพ่อพี่น้องนะคะแม่ครูหอมหวนจัดให้มือ ยิ้มเสเดียจะหน่อย โอ้ย เพราะว่ามันสิหนาวแล้วเอาฮ้อนไปก่อน เอามื้อนี้อดใจรอเด้อแม่เด้อก่อนลำมีหลายหลากมากสไตล์นะคะมีลำเลืองต่อก่อนพร้อม อยากฟังเพลงใดหยอดตู้ได้มื้อนี้ ค่ะ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
ก็ขออนุโมทนากับคุณแม่และทีมงานนะครับช่วง ที่เสร็จกันรำถวาย เป็น รอบตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเนตรเลยครับ สำหรับบรรดาแม่ๆที่มาเที่ยวในงานหรืองานบูชานะครับทำในวันนี้ตอนเย็นช่วงเช้า นะครับผู้ใดบ่มาบ่เห็นอีกเพราะว่าตอนเย็นช่วงเช้าหลังจากที่ทำพิธีเสร็จที่สวดหอดแก่ง ประมาณ ตี 5:30นะครับจะได้เปิด องค์เนตร หลวงปู่ดำคำแสนสิริจันทานาคราช เปิดตอนนั้นเวลา ช่วงตี 5กว่า อาจจะมองตาเห็นโลกกว้าง ถ้าผู้ใดมาผู้นั้นจึงสิเห็นว่าการเบิกเนตรองค์พระญาติองค์ดำ องค์ดำจันทานาคราช ช่วงนั้นนะครับจะได้เห็นการเบิกนะครับการเบิกเนตรออกตอน อรุณสางสว่างตี 5:30นะครับจะเป็นการเบิกเนตรตัวนี้ไม่ได้เปิดนะครับ
มาเป็นแต่ขังนะครับ ได้ทั้งคนได้ทั้งพญานาคได้ทั้งผู้ดำแสนสิริ
จนได้เสร็จพิธีแล้วนะครับ ทีมงานของคุณแม่นะครับ กำลังจับภาพต่อหน้า นะครับองค์ปู่ดำคำแสนพญามุกมณี